คลิปเสียงเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าคนชื่อประทีปในสคบคนชื่อประทีปในสคบเนี่ยมีอยู่คนเดียวกล่าวหาว่าผมเองเนี่ยนะฮะถูกโปรโมทขึ้น ถ้าโปรโมทขึ้นก็จะสามารถกำกับดูแลแล้วก็สั่งการผมได้ผมว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามอย่างรุนแรงนะฮะคงไม่ต้องไปเดินตามใครไปต้องตอกแล้วก็ไปต้องไปอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนใครนะครับผมถ้าเป็นบุคคลที่นิรนามในคลิปเสียงเนี่ย ถ้าเขาได้มีการสัมผัสงานกับผมนะ
ครับวันนี้ก็อย่างเมื่อวานนะครับที่เราไปออกรายการแล้วก็เจอกับพี่ประทีปนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปเสียงปริศนานะครับมีการพาดพิงนะครับพูดถึงคนชื่อประทีป นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะก็ ตำแหน่งในเวลานั้นเนี่ยมีแค่พี่เขาคนเดียวนะครับผมก็เลยถามพี่เขาว่า ถ้าสมมุติพี่บริสุทธิ์ใจพี่พร้อมที่จะออกมาหาความจริงแล้วก็ดำเนินการเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจไหม เขารับปากผมนะแล้วก็นัดกันวันนี้4 โมงนะครับก็พี่เขาก็มาตามนัดจริงๆนะครับนะเมื่อกี้ผมถามเบื้องต้นแล้วเขาก็มั่นใจตำรวจแต่เดี๋ยวถามเรื่องของดีเทลรายละเอียดวันนี้ ในส่วนของที่พี่ประทีปเขาจะมาดำเนินการเนี่ยพี่เขาจะมาส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ เดี๋ยวให้พี่เขาบอกนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ประสานทางท่านอัครเดชพิมลศรีนะครับนะท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านทราบเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะช่วยติดตามเรื่องนี้ให้นะครับ
ครับสำหรับผมนะครับวันนี้เนี่ยนะวันนี้ผมเตรียมหนังสือร้องเรียนกล่าวโทษเลยนะครับคือชัดเจนนะฮะเรื่องของการดำเนินคดีเพราะว่าผมจะเสียหายนะครับเพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าคนชื่อประทีปในสคบ คนชื่อประทีปในสคบเนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับนะฮะตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคนชื่อประทีปในสคบอีกเลยนะครับในสาระสำคัญของคลิปเสียงเนี่ย หาว่ากล่าวหาว่าผมเองเนี่ยนะฮะถูกโปรโมทขึ้นถ้าโปรโมทขึ้นก็จะสามารถกำกับดูแลแล้วก็สั่งการผมได้นะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่า เป็นขี้เนี่ยนะผมว่ามันเป็นการดูถูกผมนะฮะดูถูกระบบข้าราชการไทยนะครับผมว่าข้าราชการไทยของเราเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะครับคงไม่ต้องไปเดินตามใครไปต้องตอกแล้วก็ไปต้องไปอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนใครนะครับผมว่านะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามอย่างรุนแรงนะฮะวันนี้ผมต้องมาหาความเป็นธรรมต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดครับ
พี่ได้ฟังคลิปเสียงหรือยังครับ
ได้ฟังเลยฮะ
ตัวเสียงคนพูดที่เจรจาเนี่ย พี่พอจะคุ้นไหมว่าเป็นใครในสคบ
ก็คุ้นนะฮะคุ้นมากด้วยนะครับ
มีตัวตนไหม
มันคงไม่ใช่เทวดา นะฮะก็มีตัวตนนะแต่ว่า
อ่า
ทางนี้ทางนั้นเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยอาจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องของกระบวนการทางด้าน AI สักด้วยก็เรื่องการพิสูจน์หลักฐานผมเชื่อว่าผมเป็นอดีตตำรวจนะฮะ ผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจไทยนะครับตำรวจไทยไม่เคยไม่น้อยหน้าตำรวจใดแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยทางคุณพอเองเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงจริงของเขาครับ
พอจะ แง้มได้ไหมพี่ระดับไหนเสียงคนที่คุยกับพอ บิ๊กเลยไหมหรือเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเขาเคยถ้าเป็นบุคคลที่นิรนามในคลิปเสียงเนี่ย ถ้าเขาได้มีการสัมผัสงานกับผมนะครับนะฮะเพราะในอดีตเนี่ยผมเองผอ.กองขายตรงนะครับก็ทำ ภารกิจเกี่ยวเรื่องแชร์ลูกโซ่บทบาทหน้าที่นะครับทางบุคคลคนนี้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลนิรนามคนนี้นะครับเขาเคยทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องปราบปรามเรื่องของอะไรแชร์ลูกโซ่แล้วเคยพา คนมาด้วยนะฮะถ้าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าใครแต่ผมในนี้เนี่ยผมให้ทางเจ้าที่ตำรวจ
อืม
ตรวจสอบด้วยนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ฝีมือตำรวจไทยเนี่ยจัดการได้แน่นอนครับ
อืม
ตำแหน่งเล็กกว่าพี่ไหมครับ
เขาไม่ใช่ข้าราชการ
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ข้าราชการ
วันนี้จะกล่าวโทษใครบ้างคะ
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คลิปเสียงเนี่ยมันแพร่ภาพไปทั่วนะฮะดังนั้นผมเองเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะเอาความผิด กับบุคคลที่เป็นแพร่ภาพโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับนะฮะแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยเราเจตนาที่จะเอาคนที่กล่าวอ้างทำให้ผมเสียหายนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็จะสอบปากคำซึ่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
ข้อหาอะไรครับที่จะมาลองแจ้งความ
คือข้อหาหลักๆนะครับก็หมิ่นประมาทแล้วก็ หมิ่นประมาททางคอมพิวเตอร์แล้วก็มีความผิดตามพรบคอมในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ